สวัสดีเพื่อนๆคนรักบอนสีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ ก็มาเจอเจอกับบอนสีสวยๆกันยามเช้าๆนะคะ ก็เนาะวันนี้เนาะป้านันก็พามาเยี่ยมชมบอนสีนะคะเพื่อนๆจ๋าสำหรับ บอนสีของเราก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ บอนเก่าบอนกลางบอนใหม่นะคะ ก็เพื่อนๆสนใจต้นไหนถูกอกถูกใจต้นไหนจะเอาไปประดับสวนประดับบ้าน ให้แบบ ได้ธรรมชาติที่สดใสสดสวยหลากสีสันกับใบไม้นะคะ เป็นบอนสีเป็นอะไรที่แบบสวยงามอยู่ที่ใบนะคะ เพื่อนๆจ๋าสวยงามอยู่ที่ใบ ใครสนใจอยากเอาไป จัดสวนแต่งสวนแต่งมุมบ้านให้ดูแบบมีชีวิตชีวาสดใสนะคะ ก็ ถ้าอยากเลี้ยงถูกอกถูกใจต้นไหนก็ทักถามมากันได้นะคะ เพื่อนๆจ๋ามีหลากหลายสายพันธุ์ หลากหลายที่แบบว่ารูปทรงนะคะ เพื่อนๆชอบแนวไหนชอบปลายแหลมใบไทยใบกลมทรงเตี้ยทรงสูงก็ทักทายมากันได้นะคะ เพื่อนๆจ๋าก็มีให้ได้เลือกกันหลากสีสันนะคะ คนไหนอยากเลี้ยงนะคะ เพื่อนๆจ๋าที่มือใหม่เลยจริงๆต้องการคำแนะนำก็ทักมาหลังไมค์ได้นะคะ ทักถามให้คำแนะนำได้นะคะ มีหลากหลายวิธีนะคะ ที่ เลี้ยงบอนสีเนาะเพื่อนๆจ๋า เป็นอะไรที่เลี้ยงง่ายนะป้านันว่าเป็นอะไรที่เลี้ยงง่ายนะบอนสีเนี่ยไม่ยากอย่างที่เรากลัวนะคะเพื่อนๆจ๋าตอนป้านันเข้าใหม่ๆป้านันก็กลัวเหมือนกันว่า จะเลี้ยงยากแต่เปล่าเลยง่ายมากนะคะเพื่อนๆจ๋าแค่เนี่ย <coughs> ตอนเล็กๆก็คือเนาะที่ว่าเป็นชิ้นผ่านะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นชิ้นผ่าเนี่ย ชิ้นผ่างอกหน่อมาป้านันก็จะใส่โดมนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูชิ้นผ่าป้านันหน่ออ่อนออกมาก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ป้านันพอใส่กระถางลงกระถางสี่นะคะ ลงกระถางสี่แล้วป้านันก็จะไปใส่ตู้อบไว้นะคะเพื่อนๆจ๋าพอโต ขึ้นมาสักหน่อยนะคะ ขึ้นโตโตขึ้นมาสักหน่อย มีแบบใบครบแล้วต้นแข็งแรงแล้วป้านันก็จะเปิดตู้ออกเลี้ยงแบบธรรมชาติแบบนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าคือการเลี้ยงป้านันก็มีอ่างมั่งกระมังมั่งนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็น้องยังเล็กอยู่ป้านันยังไม่ได้อัพกระถางก็จะอยู่ในไอ้อ่างนี่เลย แต่ก่อนก็คือตอนเบบีป้านันก็ครอบนะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยก็จะครอบเป็นแบบนี้เลยก็คือเบบี แต่พอพอนางใหญ่ใบแบบโตแล้วสูงแล้วป้านันไม่อยากให้สูงมากป้านันก็เอายกตู้ออกนะคะเพื่อนๆจ๋ายกตู้ออกแล้วถ้ามีเวลาก็จะมาอัพกระถางเป็นกระถางหกแบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็คือมาอัพกระถางแล้วเราก็จะตั้งน้ำในถาดในกระมังอันนี้คือเรียกว่าอัพกระถางแล้วพอเราอัพกระถางน้องก็จะกัดสีขึ้นมาเลยเพราะว่ารากเขาเดินหากินได้แบบสะดวกเขาก็จะเริ่มแตกลูกกัดสีมานะคะเพื่อนๆจ๋าเริ่มกัดสีมากันเลยนะถ้าน้องอยู่ในกระถางสีแบบนี้น้องจะไม่ค่อยกัดสีเพื่อนๆจ๋าเพราะว่ารากนางจะ แน่นกระถางแล้วถ้าโตแบบแน่นมากเขาก็จะยุบนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ถ้าเราเปลี่ยนกระถางอัพกระถางทันนะคะนางก็จะสวยไปกับเราอีกนานเหมือนกันเนี่ยถ้าว่าแน่นกระถางหกอย่างนี้อันนี้กระถางหกนะเพื่อนๆจ๋าถ้ามันเนี่ย ถ้าสมควรถ้าว่ามีพื้นที่ป้านันก็จะอัพเป็นกระถางแปดนะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยดูรากนะ ขนาดกระถางหกแล้วรากก็แน่นแล้วนะ รากก็แน่นแล้วถ้าเราอัพแปดนางก็จะอยู่กับเราไปอีกนานนานเลยนะเพื่อนๆจ๋าแต่ถ้าเราไม่ไม่อัพมันก็จะลงหัว พอแก่เต็มที่รากหากินไม่ได้นางก็จะยุบแต่ยุบไม่ต้องตกใจนะเพื่อนๆจ๋ายุบแล้วเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมานะคะอันนี้ไม่ทันยุบนะเพื่อนๆจ๋าไม่ยุบแต่ลูกเขาก็ขึ้นมาเลยนี่อันนี้ลูกเขานะนี่อันนี้ก็จะเป็นตะวันชิงภพสีดำๆอันนี้ก็จะเป็นนารีบูรพานะคะ อันนี้ก็จะเป็นม่านนางพิมพ์อันนี้จะเป็นหลวงราชเสน่หาเนี่ยอันนี้ก็ลูกดกมากเพื่อนๆจ๋าเนี่ยป้านันก็ตั้งไว้อย่างนี้เลยนะคะแล้วอ่าอันนี้จะเป็นอ่าเอาป้านันให้ดูข้างบนอันนี้จะเป็นเพิงรถป้านันคราวนี้มันไม่มีที่วางรถเลยต้องจอดหน้าบ้านรถจอดหน้าบ้านอันนี้กลายเป็นที่บอนไปเลยเพื่อนๆจ๋าอยู่ในร่มเลยนะเนี่ยอันนี้อยู่ในร่มเลยเนี่ยในร่มข้างบ้านชายคาบ้านอะไรประมาณนี้เลยนะ แต่ถ้าว่านู่นตรงนู้นก็จะเป็นสแลมสแลมนะคะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรแดดลำไรนะคะถ้าได้อ่า ถ้าได้แดดลำไรมีสแลมแบบเนี้ย ต้นเขาจะตรงแข็งแรงนะคะแต่ถ้าในอยู่ในร่มต้นน้องก็จะโยกหน่อยแต่ถามว่าก็แข็งแรงอยู่นะก็ได้นะเพื่อนๆจ๋า หลวงปู่ทิมกระถางนี้จะใหญ่ไปไหนนักหนาคะใหญ่อลังการมากเลยนะคะ หน้าก็เข้มสวยงามหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิมเลี้ยงได้ปีกว่าแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า ปีกว่าแล้วงามมากจึงมาก ต้นนี้ออมนาคเพื่อนๆนะ อันนี้ยุบแล้วขึ้นมาใหม่นะ อยู่ในกระถางหกเพื่อนๆจ๋ามาใบเดียว อันนี้ลูก อันนี้ต้นลูกนะคะ ใบไม่ดกแต่นางสวยนางจึ้งมากเลยนะคะ ดูความสูง โอ้ยโอ้ยไปเกาะต้นอื่นนะคะ นี่ดูความสูง ดูความสูงของนาง ใบเดียวแต่นางจึ้งมากเลย หลอดก้านเดียว มือเล็กไปเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าใบเดียวแต่สวยได้นะคะ อะไรที่เลี้ยงง่ายที่สุดก็คือบอนเพื่อนๆจ๋าน้องอยู่ได้มากเลยนะ ในร่มก็อยู่ได้แดดลำไรก็ดีนะคะ เพื่อนๆจ๋าชายคาบ้านมุมบ้านหน้าบ้านข้างบ้านน้องอยู่ได้หมดนะคะ เพื่อนๆจ๋าถ้าแดดร้อยเลยก็เป็นบางตัวที่ชอบแดดร้อยนะคะ จะเป็นบอนเก่าบอนโบราณเราถ้าอยู่แดดร้อยนะคะ เพื่อนๆจ๋าบางตัวเขาก็ไม่ชอบแดดร้อยชอบแดดลำไรนะคะป้านันก็ถ้าใครสนใจอยากเลี้ยงก็ขอคำแนะนำได้ เพราะว่าป้านันทดลองทุกอย่างละแดดร้อยแดด อ่าสแลมเจ็ดสิบสแลมหกสิบสแลมแปดสิบคือลองทุกอย่างแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็มีจับผิดจับถูกได้ผลมั่งเสียมั่งนะคะ เราก็เลยรู้เนาะว่า มันเป็นแบบไหนถึงถึงเหมาะกับบอนตัวไหนนะคะ ให้คำแนะนำได้เนาะสำหรับมือใหม่ แต่ถ้าคนไหนที่เลี้ยงมา สี่ห้า ปีหรือ สิบ ปีแล้ว นั่นเขาคือเซียนแล้วนะคะ เขาคือเซียนแล้วป้านันก็เคยขอคำแนะนำจากเขามาเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า ถ้าเพื่อนๆชมคลิปนะคะ วันนี้ก็จะไม่ได้มาอ่าเป็นคลิปบอกราคาเนาะก็แค่เป็นคลิปมาแนะนำมาคุยเล่นกันนะคะว่า การเลี้ยงบอนเป็นอย่างไรนะคะ เลี้ยงแบบไหนเลี้ยงอะไรนี่นะเนี่ยกะละมังเอยถาดเอยป้านันก็จะใส่ตั้งน้ำไว้แบบนี้เลยนี่เพื่อนๆจ๋า ก็คือแบบเลี้ยงกันแบบไม่ได้ไม่ได้ยากอย่างที่เรากลัวนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ชิ้นผ่าชิ้นผ่าป้านันก็เอ่อเขาเรียกอะไรถาดไม่พออบป้านันก็เทเลยเนี่ยกำลังงอกนะเพื่อนๆจ๋าชิ้นผ่าป้านันนะ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ขึ้นขึ้นมาป้านันก็เก็บเก็บไปใส่ตู้อบไปอะไรอีกต่างหากนะคะ บางทีก็ไม่อบก็บางทีก็ปล่อยให้เขาขึ้นอยู่ในนี้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนั้นก็จะเป็นงานหัวงานแปลง ที่แบบว่าหัวยุบแล้วป้านันเอามาลงแปลง อันนี้ก็ เคยแบ่งแบ่งให้เพื่อนๆไปมั่งแล้ว อันนี้ก็แบบเหลือไม่ไม่เยอะแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ก็แบ่งให้เพื่อนๆไปราคาสี่สิบมั่งห้าสิบมั่งนะคะ ถ้าเป็นกระถางก็หลักอ่าแค่หลักร้อยก็สวยได้แล้วนะคะ กระถางสี่ไอกระถางหกก็หลักร้อย กระถางแผ่แปดก็ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ไม่ได้แพงอย่างที่แต่ก่อนนะคะ เมื่อสาม สี่ ห้าปีที่แล้วแพงมาก แต่ตอนเนี้ยใครอยากเลี้ยงใครอยากจัดสวนก็คือ เลี้ยงได้เลยเพื่อนๆจ๋าไม่แพงนะคะ หลักร้อยนี่ไม่แพงเลย เพราะว่าถ้าว่านั่นนะมันคือบอนปีหนึ่งปีกว่าสองปีแล้วก็มีนะคะ ถ้าว่าอ่าหลักเดือนก็จะอยู่แค่ สี่สิบห้าสิบนะคะ แต่ถ้าหลักปีขึ้นไปก็หลักร้อยนะคะเพื่อนๆจ๋าหลักร้อยร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบอยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าถ้าเป็นกระถางแปดประมาณก็ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย สองร้อยห้าสิบประมาณนี้นะคะ ใครสนใจแบบไหน บอนเก่าบอนกลางบอนใหม่เลยก็ทักมานะคะ บางตัวก็กำลังมีจำนวนกำลังทำจำนวนนะคะ เพื่อนๆสนใจก็ทักมาได้นะป้านันก็มาแบ่งปันความงามนะคะสำหรับวันนี้เนาะใครสนใจก็ทักมาได้เลย สอบถามเรื่องราคาเรื่อง อะไรราคาย่อมเยาเป็นกันเองนะคะ ค่าส่งป้านันก็แค่ห้าสิบบาทเหมาๆนะคะ ได้ทั่วประเทศไทยได้ทั้งโอนและปลายทางนะคะ สำหรับวันนี้ก็ อ่า แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยววันหลังป้านันจะ ไปแบ่งปันงานในแปลงนะคะ งานในแปลงวันนี้ก็พามาชมการเลี้ยงดูของป้านันนะคะ ก็ไม่ได้พาชมหมดทุกตู้เนาะเพื่อนๆจ๋าไม่ได้พาชมหมดทุกตู้นะ ก็แค่ ใกล้ๆบ้านส่องไปไม่ถึง เพราะป้านันมีสองที่นะ อยู่ที่บ้าน อันนี้อยู่ที่กลางนานะคะ เพื่อนๆจ๋าอันนี้อยู่ที่กลางนา ป้านันมา มา มาขยายอยู่นี้ก็เลยต้องมา ทำบ้านน้อยเฝ้าบอนอยู่ที่นี่นะคะ ปลูก บอนกันอยู่นี้นะคะสำหรับวันนี้ป้านันก็ขอขอตัว ลาไปก่อนนะคะ กับบอนสีสวยๆเลี้ยงง่ายๆนะคะเพื่อนๆจ๋า ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ